สวัสดีครับ อู่วอร์ ตรัง ครับ รถคันนี้ควบคุมรีโมทไร้สายและแมนนวล ซึ่งภายในรถจะมีปุ่มกดให้นะครับ ปุ่มกดกรณีฉุกเฉิน การใช้งานแบบไม่ต้องใช้สายหรือไปไหนคนเดียวครับ ช่วยได้เรื่องรีโมทนะ เราจะติดกระบะ เราจะติดมอเตอร์ไว้ข้างนอกนะครับ กรณีฉุกเฉินหรือดั้มขึ้นลงไม่ได้โดยไฟฟ้า มันสามารถแมนนวลช่วยได้นะครับ มีกันชนท้ายแข็งแรงกับกระบอกซับ ขับซับแรงกระแทกของปากนกแก้ว ไม่ให้ฉีกขาดได้นะครับ สวยงามอีกหนึ่งคัน ออกสู่ตลาด ณ วันนี้นี่ ในเมืองตรังมีกระบะดั้มเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวพาไปแลส่วนของในรถอีกนึง แดดดี เช้านี้แดดดี ครับ ซึ่งตรงนี้ครับ ขึ้นลง ผ่านรีเลย์นะครับ ผ่านรีเลย์ สวิตช์ตัวนี้เหมือนกันครับ ผ่านรีเลย์ ในกรณีที่เราไม่ใช้กับปิดเสีย ไม่ต้องกลัว ดั้มมันขึ้นเองนะครับ หรือลงเอง กรณีที่เราไม่ได้ใช้งาน สวยงามอีกหนึ่งคัน ส่วนบังโคลนนะครับ บังโคลนที่ยื่นออกมานิดหน่อยอะ ประมาณ 5 เซนอะ 5-6 เซนอะ เกิดจากทางกฎหมายขนส่งเขาระบุควบคุมไว้ว่า ไม่ให้ล้อหล่นจากตัวรถนะครับ เราก็เลยต้องทำบังโคลนนี้ยื่นออกมานิดนึงนะครับ แล้วแต่ลูกค้านะ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนยางก็ได้ ถ้าลูกค้าไม่ประสงค์เปลี่ยนยางก็เราทำบังโคลนออกมาให้รับกับตัวรถ ครับ สวยงามอีกหนึ่งคันครับผม กรณีของรับประกัน 1 ปีนี่ครับ ติดได้ปานนั้นแหละ จริงๆ แล้วดูแลกันยาวครับ ดูแลกันยาว ในสิ่งที่อู่วอร์ทำไปนะครับ มีปัญหาขับมาดูแลฟรีนะครับ นอกจากเสียหายจากการอุบัติเหตุ แต่จากการผลิตไปเนี่ย ดูแลฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ครับผม ฝากไว้นะครับ อู่วอร์ ตรังครับ อยู่ในป่ายาง อยู่ในป่ายาง อยู่ในป่ายางครับ ห่างไกลความเจริญนิดนึงนะครับ แต่ก็อู่วอร์ยินดีครับ ยินดีที่จะรับใช้ครับผม ครับ สวัสดีครับ